โอ้ เมื่อนมาได้ปูเมื่อนมาเนาะ
ม่วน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 
ไม่เปิดน้ำให้ปูนะ
น้ำเย็นๆให้ปูในเด้อ
เอานิมนต์นิมน้ต์
โอ เป็นยังไงปูลูกหลานหาสิ่งหาของมาถวายเมื่อนี้ผลไม้หลายอย่าง ตลอดทั้งน้ำดื่มทุกสิ่งทุกอย่างน้ำชากาแฟก็มีเด้อปูเด้อ มักบ่ปู เวลาบายสีก็มีแต่งามๆเลยเอามาตอน
งามเนาะ
ดีใจ
ดีใจน้ำ
ดีใจ ดีใจลูกหลานก็ดีใจน้ำปูคือกัน เมื่อนี้ปูมาจากปูเนาะเจ้าค่ะเนาะเมื่อนี้เนาะ
มาหลายกันอยู่
บ่
ปูมาห้อมกันอีหลี
มาหลายก็ให้โศกโศกมันมันแน่เด้อให้ลูกหลานสาวมนุษย์นี่มีโศกมีลาภแน่เด้อปูเด้อ
ฮะ ปูใดเนาะเจ้าค่ะ
ปู่กุดแห่
พวนน่ะ
ปู่กุดแห่
โอ้ยสะอ่อนบ่ละสุดใหม่เจ้าของนั่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ
ปู่กุดแห่มาแล้วครับ
อีหลาน้อยมันอยากให้ปูได้สุดใหม่งามๆพุ่นน่ะเบิ่งดู
ผู้ใดยิ้ม
กระดาษแดงมากเบิ่งนี่
ใจแล้วสนใจแล้ว
ถือใจแล้วบ่เจ้าค่ะ
โอ้ถือใจแล้ว
ป้าดดีใจนำเด
ถือใจปูคักแล้วมัน้บ่ปู
ปู
เราเปิดทิชชูอยู่หน้ารถเข้ามาลูก
พุ่นน่ะ รองเท้าอันสวยๆนั่นกอันอีหลาน้อยสั่งเขาเจ้าเอามาให้ปูใหม่อีกเด้อหั่นน่ะ พุ่นน่ะ
เอามาเลยเด้อ
ถือใจคือกันบ่เจ้าค่ะ
ใจหมดสักอย่างแล้ว
ค่ะโอ้ ลูกหลานก็สิได้รับโชคแท้เนาะคันปู่ถือใจครับเพิ่นนี่
ได้ ปูทองมาปูดำก็มาหมดแล้วอยู่เนี่ย
โอ้ยมา
โอ้
ว้าย
ร่วมกันหมดตัวนี่ปู
เส้นมาเหมิดเนาะเอามาตอนพุ่นเด้
มาร่วมกันอยู่เนี่ยท่านว่า
มาตอนหลายคือหยังนี่มื้อนี่
งวดนี้ก็ให้ปังๆขึ้นงวดที่ผ่านมาเด้อปูเด้อ
นะ โอ้พิจารณาให้ลูกให้หลาน ประทานพรลูกหลานซุ่มมาสื่นส้มยินดีน้ำปูในเด้อมื้อนี้เด้อ
อากาศร้อนๆพอดีปูมาเย็นเสียๆเนาะ
โอ้คือดีแท้เลย ปูมามื้อนี้มีแต่ความม่วนซื่น สัญญากันแล้วนะ สาธ
สาธ
สาธุสา
ุ
ุ
ธุสาธุ
สัญญากันละเด้อว่าสิไว้ลูกแต่หลานผิดหวังเด้อ
ลอยลอยลอย
อ๋อสาธุสาธ
สาธุุ ปูไปแล้วมันนี้
ปูไปแล้วบัดนี้จะน้องแพนคนเดิม
ยังแต่ยัง น้องแพน
เหลือแต่น้องแพนคนสวย
เขียนอันนี้ ลองเบิ่งนะค่ะ FC
93807
07ก็ได้เนาะ0
งวดว่างหันปู่เขียนให้งามงามเนาะ
09ก็ได้ แมน
บ่ 07ก็มัน09เพราะว่ามัน
09
แมนประมาณนี้
มียักษ์เดียว มันมียักษ์เดียวนะ
จ้ะ
เอาเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอา
FC เบิ่งเอาจ้ะตีเบิ่งเอาเด้อค่ะ
07 กับ 09 07กับ09นี่แหละ
เอาอย่าเผลออย่าเผลอ
แมนค่ะ ตีเบิ่งเอาเพราะว่า เพิ่นจะเขียนแต่เลขไทยให้เนาะค่ะเนาะ
แมน
เลขแบบอันไทยอันอัน
คันเลขเก้าสิหางยาวจังซี่เจ้
มันต้องเบิ่งงวดที่ผ่านมาเปรียบ
ว่างหันปู่คือเขียน
เบิ่งใส่
เทียบ
ให้งาม
ตัวกัน ย่ามันสองตัวย่ามันให้อัน
อืม
ให้ง่วงตรงสองตัวนี่
FC ก็พากันตีเอาเด้อผู้ใดเห็นตัวใดครับ
ปู่ให้อัน สิคนสิงงตัวนี้ล่ะสองตัวนี้แหละเนาะ
938 กับ 09
ที่จริงเป็นเลขงามอยู่ ที่แรกปู่เขียนแบบใดหือที่ปู่มาวงกลมทับ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
มันบ่เต็มเลขศูนย์
โอ้เพิ่นก็เลยมาซ้ำอีก
บ่ เพิ่นก็เลยซ้ำใส่ให้
เพิ่นเลยซ้ำให้
ยันบ่ชัดนะ แต่ศูนย์ศูนย์นี่ชัดอยู่
แสดงว่าศูนย์ยัง
<laughs> ก็เลยมาเฮ็ดใส่ให้ใหม่อีกนะคะ
จ้า
ก็เลยเฮ็ดใส่ให้ใหม่อีก ลองเบิ่งค่ะซื้อจักหน่อย
เอา ถ่ายโพสต์ลงไปใกล้ๆ
ผู้ใดมัก ก็ซื้อไผบ่มักก็ผ่านเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
แล้วแต่ ว่าตรงบ้าน
ตัวใด
เขียนใส่อัน
เอาเว้ย
938
เขียนใส่ให้เพิ่นไหม
เอาเขียนเอาเด้อ ไอ้
938
บ่าวอุ่นเลย
07น่าจะเป็น07ว่าน่าจะเป็น09 09ก็นำก็ได้เพราะว่า
แม่นเอาใส่รถว่า
นี่มาเบิ่งเปรียบเทียบ
เอาใส่น้ำ
ในความรู้สึก
นี่เปรียบเทียบเอาเปรียบเทียบกับงวดที่ผ่านมาเอาว่างไหนเนี่ย
เอาว่างเปียด
ว่างไหนเนี่ย
เทียบในลายมือปูนงามกระโดดว่างาน17
นี่ครับเปรียบเทียบกัน
เปล่าเด้อเอามันคือบนลงโอ้
เอาไปยกขึ้นก่อน
นี่นะงวดก่อน
เอางวดนี้ละคักคัก
งวดก่อนลูกหลานพลาดงวดนี้ปู่อย่าให้พลาดลูกหลานก็สิ
ปู่กุดแห่เนี่ยเนาะ
อย่าบ้างทับกันเด้อล่ะเดี๋ยวนี้ฟ้าปู่กุดแห่คือเก่าน่ะ
สวดออกมาจากมา สวดออกจากกับ
ชั่วโมงแล้วนี่
ทั้งไตนี่แม่นวันที่ 16 เมษายนเนาะ
บ่าย 2:30 ก็สิได้ไปพอดีเนาะไปพุ่นพอดี ปู่เอ้ยให้มันๆเด้อปู่
จะไปใช้แน่นี่
สิไปวัดอัน
วัดใด
ดงบ่อ
โอ้ไป
ไป
ให้ลูก
วัดพุ่น
หนองบ่อน้ำเพราะว่าไป
หลานมีโชค ลาภมันๆ FC ให้เพิ่นโชคให้เพิ่นมาน้ำ
เว้ากับปู่ไว้จังซั่น
ลูกน้ำหลานเด้อให้ได้มีชื่อเสียงเนาะ
ไม่ก็ให้ ทั่วหน้าทั่วตาทั่วลูกหลานมีเท่าไรก็ได้
ให้ลูกหลานเพิ่นได้เข้ามาหากราบไหว้หาเนาะ
ให้บ่เถือกแต่ผู้บ่ซื้ออะไรก็
ปูสิได้บ่เหงาเนาะปู่ย่าสิได้บ่เหงา
แม่นปู่ย่าสิได้บ่เหงา
เพิ่นก็สิได้มาเยี่ยมยามปู่ย่า
ค่ะแล้วก็ ให้ เราก็
อีหลาอีหลา 938 5
อีหลาไว้หน่อยอีหลาคุณนี่แล้ว
ซื้อแล้ว
ดู ไว้ว่าอีหลาไว้
ถือบ่ได้เห็นบ่ซื้อแล้ว
ฮ้อนว่ามันกำไฟ
ยายโยนอันไทยเอาแล้วบ่
โยนปากกามา
3
ตัวตัดบ่
3 นาทีกว่า
ทายแล้วบ่ทายเอาแล้วบ่พ่อสอเอาเลยบ่
เอาซุ่มนั่นท้ายกล้องนั่นท้ายให้นั่น
นะขอ
เอาว่างลงทุนว่างลงทุนเลย
อันนี้เอาอยู่บ่
บ่พอแล้ว
ก็ได้เต็ม
พอแล้ว
เอาไปให้ยังเนาะไอ้สัตว์
ผ่านมาแล้วติ
คือมันเลยมันกี่บาทนะ
พูดมากนะ อย่าพูดมากนะ
ไปอีก
อย่าพูดบ่อยนะติ
ได้เท่านะ ได้เท่านะ
เอาให้พี่น้องเพิ่นแคป
เอาบอกเพิ่นแคป
ครับพี่น้อง FC แคปเอาเด้อครับ ตัวเลขครับ
เอาแม่มาถ่ายรูปนะ
อย่างเนี้ยบอกว่า
ถ่ายคลิปเด้อครับพี่น้อง FC ครับ ตัวเลขแนวทางของน้องแพนครับ ปู่กุดแห่ที่วัดบูรพารามครับ ปู่ประทับร่างเขียนให้938 07 หรือ 09 ประมาณนี้ครับเอาถ่ายคลิปก็ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเอาเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับพอกันไหมในคลิปหน้าโชคดีครับ สวัสดีครับ